ที่ไหนเก็บเงินที่บุ๋มแถมให้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าคันนี้พี่ใหญ่สุดหล่อของเราเฟี้ยวๆเลย และมากับชุดแต่งผสมผสานรอบคันเลย เดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดนะครับว่าเราแต่งอะไรบ้างนะครับในในแต่ละส่วนของรอบคัน ก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเอเวอเรสต์รุ่นไทเทเนียมนะครับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ท้ายคลิปเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับและไม่พอนะครับกำลังแรงม้าของเขานะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับและแรงบิดของเขาบอกเลยว่าเยอะแน่นอนนะครับห้าร้อย นิวตันเมตรบอกเลยว่าขุมพลังมาเต็มนะครับและชุดแต่งของเขาโดดเด่นมากๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดกันเลยนะครับนี่เลยครับเริ่มจากด้านบนก่อนเลยตัวอะคริลิกที่ฝากระโปรงคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ ชิ้นส่วนนี้นะครับเป็นงานแท้นะครับจากศูนย์นะครับเราติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับและด้านบนของเขานะครับเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับสามจุดลูกค้าสามารถ request เลือกสีได้นะครับเป็นสีส้มหรือสีขาวก็ได้นะครับและมาพร้อมเจ้าม้านะครับตรงนี้นะครับเพิ่มความพรีเมียมผสมกับความสปอร์ตดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นไซส์เล็กนะครับไซส์มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับลูกค้าสามารถ request ตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าจะเอาไซส์ไหนหรือสีอะไรนะครับและที่สำคัญเลยนะครับกันชนหน้าของเขานะครับเป็นชุดแต่ง Wild ใหม่ของเรานะครับบอกเลยว่ารับประกันคุณภาพดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าขึ้นแม่พิมพ์มาจากอลูมิเนียมนะครับทำให้ ทนทานแข็งแรงแล้วก็ลายเส้นของเขานะครับจะชัดไม่มีผิดเพี้ยนนะครับและคุณภาพสีของเขาบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับอยากให้มาดูตัวจริงที่พระรามห้านะครับตรงนี้บอกเลยว่าเป็น signature เลยเดี๋ยวจะปักคลิปไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับกระจังหน้าของเรานะครับมีไฟเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวหรือสีฟ้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับและโคมไฟของเขาตรงนี้นะครับเรา wrap ฟิล์มโคมดำมาด้วยนะคะเพิ่มความหล่อดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบออโต้อยู่แล้วนะครับมีไฟวิ่งกลางวันทรงซีแคมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และคิ้วล้อของเขานะครับที่บอกว่าลูกผสมเลย กันชนหน้า Wild กระจังหน้าวิกเตอร์ คิ้วล้อของเขานะคะเป็นฟันเฟืองทรงวิกเตอร์นะครับผสมกันได้อย่างลงลงตัวนะครับรับชิ้นงานได้อย่างลงตัวสวยงามมากๆนะครับขนาดสามนิ้วครึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับล้อแม็กของเขาเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นล้อแม็กก้าน Wild นะครับสีอาออกเทานะครับหรือสีควันบุหรี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับมาพร้อมล้อแม็กมาพร้อมยางนะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเน้นวิ่งถนนดำเป็นหลักนะครับบอกเลยว่าหล่อลงตัวแล้วก็ไม่ยื่นออกจากตัวรถเยอะนะครับกำลังดีเลยครับชุดนี้ และที่สำคัญชุดครอบ ให้มาด้วยนะครับอันนี้ลูกค้า request เลยว่าเป็นขอเป็นแบบไม่เอาดำด้านหรือดำเงาขอเป็น Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะครับและที่เด่นเห็นเห็นตะกายเลยนะครับอันนี้คิ้วกันสาดชิ้นใหม่นะครับสวยงามเพิ่มความดุความมีมิติด้านข้างมากยิ่งขึ้นนะครับสวยงามมากๆชุดครอบรอบคันก็จะเป็น Kevlar นะครับสวยๆเลยรวมถึงครอบฝาถังน้ำมันของเขาด้วยนะครับ และนี่นะครับเป็นเติมดีเซลนะครับจุน้ำมันได้แปดสิบลิตรนะครับและที่สำคัญนะครับของเรามี AdBlue ด้วยนะครับหรือตัวกรองบำบัดไอเสียนะครับไม่ปล่อยมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับเข้าสู่ยูโรไฟนะครับตัวนี้สำคัญมากถ้ารถใหม่จะมีเติม AdBlue ตรงนี้ด้วยนะครับ และด้านท้ายนะครับผสมเพิ่มเติมนะครับนี่เลยเริ่มจากด้านบนก่อนเลยสปอยเลอร์นะครับตัวนี้สปอยเลอร์ของ Random นะครับสีดำเงานะครับตัดกับชุดแต่งได้อย่างลงตัวนะครับและคาดไฟท้ายตรงนี้เป็นของคาเยนนะครับสวยงามมากๆเป็นแบบ แอล อี ดี สีแดงนะครับตรงนี้แล้วไฟท้ายตรงนี้เราเปลี่ยนด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าเราถอยหลังเนี่ยจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับเข้าเกียร์ R นะคะจะเป็นสีขาวถ้าเราแตะเบรกตรงนี้ไฟตัวหนังสือตรงนี้จะติดเป็นสีแดงสวยๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับกันชนด้านท้ายของเราตรงนี้นะครับ อ่ากันรอยด้านท้ายกันรอยฝาท้ายนะครับหรือเรียกได้ว่า scuff plate นะครับตัวนี้เป็นของ Freeform นะครับสวยๆเลยและกันชนด้านท้ายของเราตรงนี้ชิ้นนี้เป็นของชุดแต่ง Wild นะครับรับกับตัวด้านหน้านะครับสวยงามมากๆด้วยลายเส้นแล้วก็พิมพ์สีของเขาสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่ารุ่นไทเทเนียมมีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดมาเลยนะครับแน่นอนนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญมีมูนรูฟหลังคาให้ด้วยนะครับพวงมาลัยของเขาคอนเซปต์เดิมเลยเป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยอยู่แล้วนะครับหน้าปัดดิจิตอลของเขาก็เป็นแบบสีอยู่แล้วนะครับมาพร้อม push start นะครับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ มีแท่นชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ครบเลยนะครับและเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบตั้งนะครับแบบสิบ speed นะครับมีตัวบวกลบเล่นรอบในโหมด manual เราก็มีมาให้นะครับมี auto start stop นะครับมีโหมดการขับขี่มีป้องกันการลื่นไถลนะครับคันนี้เป็นขับสองนะครับแต่มีโหมดการขับขี่ให้ถึงสี่หมวดนะคะมีหมวดอะไรบ้างนะครับมีหมวดปกตินะครับหมวดประหยัดนะครับลากพ่วงและถนนลื่นนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับได้ตัว เรียกได้ว่าตัวท็อปขับสองนะคะเพราะว่ามีมูลรูฟฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เบาะแถวที่สามไฟฟ้าด้วยไฟหน้าออโต้ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยแผงควบคุมไฟทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมทางด้านนี้นิดนึงนะครับ ด้านนี้นะครับมีที่วางแก้วซ้ายขวาให้นะครับนี่เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่น Everest นะครับ เพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับมีปุ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปทีละจุดเลยครับตรงนี้ที่เปิดฝาท้ายนะครับเปิดจากในตัวรถก็ได้นะครับหรือจะเปิดจากกุญแจรถหรือที่ตัวรถด้านท้ายได้นะครับอันนี้ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับและตรงนี้นะครับเราตั้งเป็นไฟหน้าออโต้ไว้นะครับหรือทุกการสตาร์ทรถไฟหน้าของเราจะเป็นอัตโนมัติที่ไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนะคะเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราขับรถตอนกลางวันแต่เราไปที่มืดไฟหน้าจะติดให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับตัวบวกบวกลบตรงนี้นะครับเล่นเพิ่มแสงลดแสงนะครับเหมาะสำหรับเราขับรถตอนกลางคืนแล้วแสงหน้าปัดหรือหน้าจอของเราขนาดใหญ่แสงอาจจะแยงตานะครับเราสามารถลดแสงตรงนี้ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับและตรงนี้นะครับตัวตั้งไฟนะครับสูงต่ำนะครับแนะนำให้ตั้งสอง สามไว้กำลังดีนะครับไฟสูงจะอยู่ที่ศูนย์ หนึ่งนะครับไฟต่ำจะอยู่ที่สี่นะครับอยู่ที่ผู้โดยสารนั่งด้วยนะครับว่านั่งเยอะไหมไฟหน้าเราจะเหินไหมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ระบบออปชั่นเยอะนะครับเรามีเรามีรถ test drive นะครับเราสามารถทดลองขับก่อนได้นะครับเพราะว่าเรามีระบบความปลอดภัยเยอะมากนะครับเตือนกันชนด้านหน้าด้านหลังนะครับ lane keeping นะครับ Adaptive Cruise Control และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเชื่อมต่อแอป Ford Pass ได้ด้วยนะครับแอป Ford Pass คืออะไรนะครับคือแอปพลิเคชันที่โทรศัพท์นะครับเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้นะครับและที่สำคัญเราสั่งงานสตาร์ทรถและดับเครื่องผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วหาพิกัดรถได้ดูอัตราน้ำมันที่คงเหลือในรถหรือน้ำมัน AdBlue ก็ตามนะครับเราสามารถเช็คได้และที่สำคัญนัดหมายศูนย์บริการได้ด้วยดูศูนย์บริการใกล้บ้านหรือทั่วประเทศดูได้หมดเลย เป็นอีกหนึ่งแอปนะคะเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่หรือการใช้งานการหารถมากยิ่งขึ้นนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆและโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่จัดไฟแนนซ์นะครับบุ๋มฟรีชุดแต่งให้รอบคันเลยนะครับรวมถึงซื้อสดด้วยก็ได้ฟรีชุดแต่งให้รอบคันเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆและที่สำคัญนะครับสำหรับใครนะครับถ้าอยากมีงบดาวน้อยนะครับเราสามารถดาวเริ่มต้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบุ๋มจัดให้ได้เหมือนกันและที่สำคัญเรามีราคาลดพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากแต่งนะครับอยากได้รถเดิมๆจากราคารถปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับบุ๋มจัดให้เลยเหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ได้รับรถหล่อๆไปใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่อยากประหยัดงบในการ ชุดแต่งนะครับเราก็สามารถออกรถเดิมๆแล้วได้ในราคาลดพิเศษก็ให้ได้สำหรับอาชีพพิเศษนะครับข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับก็ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับและถ้าใครซีเรียสดอกเบี้ยนะครับเรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆไม่ว่าลูกค้าจะมาในรูปแบบไหนนะครับเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับเรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะครับสามารถวิเคราะห์เคสก่อนที่จะไปเซ็นเคสก่อนได้นะครับลูกค้าจองรถยังไงได้รับรถแน่นอนนะครับขอแค่เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับและสำหรับใครที่อยาก test drive นะครับไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับบุ๋มก็มีรถ test drive ให้นะครับไปบริการถึงบ้านเลยขอแค่ทักกันเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบุ๋มขาย Ford Official ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ